ค่ะ เขาก็ตั้งตัวไม่ติดเราก็ตั้งตัวไม่ติดทั้งคู่นะคะแต่เมื่อเกิดเรื่องเกิดขึ้นเขาเลือกที่จะเดินจากเราไป เมื่อเขาเดินจากเราไปเสร็จนะกลายเป็นว่ากุปั๊มเองกุเลือกเองกุกับเจ็บเองเงาเอง รู้สึกผิดค่ะ อยากจะกลับมาขอโทษ อยากจะกลับมาปลอบประโลม เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ที่มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนั้น มันยังมีสองถ้วย ที่สามารถต่อยอด สามารถปรับความเข้าใจกันได้ แต่เขาเลือกที่จะเดินจากเราไป เพราะเขาต้องการอิสระนะ ต้องการเผชิญชะตากรรม เผชิญโลกไปคนเดียวก่อนนะ เขาก็เลยเลือกที่จะทิ้งเราไป แต่พอไปเสร็จ กลายเป็นว่าเขาเองที่ต้องนอนจมกองเลือดเจ็บกับการกระทำของตัวเอง เจ็บกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ แล้วเขาก็ต้องนะฮะ ใช้เครื่องดื่มมาเป็นเครื่องบรรเทาความทุกข์โศก บรรเทาความวิตกจริต คิดมากของเขา หรืออีกนัยยะหนึ่ง ชาววันจันทร์ก็จะเป็นคนที่ชอบดื่ม บาง energy จะเป็นคนชอบดื่มค่ะนะฮะ เมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะคะ มันมีความนะคะ มันมีความผูกพัน มันมีความห่วงหาอาทรอยู่ในนี้ค่ะ อีกกรณีหนึ่งนะคะที่มองภาพไพ่ก็คือ เรื่องราวที่จบลงก็เป็นคู่รักกันรักกันดีๆนี่แหละค่ะนะ แล้วก็สะดุดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแล้วก็แยกจากกันไป หรือเป็นครอบครัวนี่แหละค่ะ เป็นสามีภรรยากันอยู่ดีๆนี่แหละค่ะ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน แล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะเดินจากไปนะคะ อืม เป็นจากครอบครัวค่ะ นะ ครอบครัว แล้ว อ่า ความเป็นคู่รักกันนี่ค่ะ แล้วก็เป็นครอบครัวนะคะ ที่มันเกิดขึ้น ซึ่งเมื่อจบไปแล้วเขาเองนะคะ ที่เจ็บเองนะคะ เจ็บเองคิดมาก วิตกจริตคิดมาก จนต้องหาเครื่องดื่มมา เพื่อย้อมใจเพื่อบรรเทาความเศร้าหมอง ความทุกข์ระทมความคิดมากของเขา อยากจะกลับมาขอโทษค่ะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยากจะกลับมาปลอบประโลมนะคะ กับสิ่งที่เขาทำลงไปกับเรานะคะ แล้วก็มีการส่งจิตถึงกันด้วยค่ะ อาจจะเป็นเราที่ส่งกระแสจิตไปหาเขา หรือเป็นเขาที่ส่งกระแสจิตไปหาเรา หรือทั้งคู่นั่นแหละค่ะ ส่งกระแสจิตไปหาซึ่งกันและกันนะ สามารถคุยกันทางโทรจิตได้เลยประมาณนั้นนะเจ้าค่ะ อืม นะ เพราะว่าอะไร พวกคุณนั้นช่างเป็นคนที่สมน้ำสมเนื้อกิ่งทองใบหยกกัน มันเป็นอารมณ์ของ Queen of Cup King of Cup นะฮะ แล้วก็เป็น อ่ะ Queen นะ Queen ไม้เท้า แล้วก็ King ไม้เท้านะคะ เป็นที่คนที่แบบศีลเสมอกันแบบมากๆ แล้วมีความจริงใจอยู่ในเนี้ยนะ มีความจริงใจอยู่ในเนี้ยเลยแหละค่ะ อ่า มันก็เลยทำให้เกิดนี่แหละ ตอนที่จบมันมันจบแบบไม่เป็นท่าไง มันจบแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ อาจจะมีความเพ้อไผล ไม่ได้คิดอะไรทบ อ่า ทบทวนดี อยากได้อิสระอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยไปก่อน แต่กลับมาคิดทบทวนทีหลัง มันกลายเป็นว่า ความสุขนะ ความจริงใจมันอยู่ที่เรานี่แหละ ครอบครัวอบอุ่น คู่รักที่แสนดีแสนหวาน ที่เขาควรจะหวงแหนดูแล ความผูกพันฉันมิตรฉันเพื่อนที่มันเป็น อ่า สิ่งที่มันผูกมัดเขานะคะ ก็เลยทำให้เขานั้นอยากจะกลับมาขอโทษเรานะ กับภาพไพ่ของคู่รักนะคะอ่าที่เป็นรักที่จบไปแล้ว ส่วนเป็นความรักของ อ่า หนุ่มสาวเนาะอ่ายังไม่ได้ อาจจะยังไม่มีสถานะนะ หรืออาจจะยังไม่รู้จิตรู้ใจของเขา อยากจะมาส่องดูว่าคนวันจันทร์ที่เขามองเมียงมองมองอยู่เนี่ยเขาคิดอย่างไรกับเรา เขามีจิตมีใจกับเราบ้างไหมเนี่ยที่เข้ามาส่องนะ สถานะ แบบว่าอาจจะยังไม่มีสถานะหรือเป็นแฟนกันแล้วแหละ แต่ยังไม่มีความมั่นใจว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ เราก็จะอ่านสถานะนี้ให้ด้วยนะคะสำหรับ หนุ่มสาวหรือคนโสดนะคะที่ยังไม่แน่ใจถึงความคิดของเขานะว่าเขาเป็นคนอย่างไรกันแน่ เขาจริงใจกับเราไหมประมาณนี้ เราจะอ่านสถานะนี้ให้เพิ่มด้วยนะคะ อ่าสำหรับนิสัยของชาววันจันทร์นะคะ ที่เราเห็นก็คือ อ่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขานั้นนะคะ ช่างเหมาะสมกันเหลือเกินนะคะ มันเป็นอารมณ์ของควีนถ้วยคิงถ้วยเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณกับเขานั้นมันมีแรงดึงดูดต่อกัน มันสินเสมอกันค่ะ เขารู้ว่าคุณนั้นมีความจริงใจกับเขา นะ เขารู้ว่าคุณนั้นมีความจริงใจกับเขา คุณนั้นน่ารักนะ ดูอบอุ่นน่ารักเหลือเกินประมาณนี้ค่ะ เขามีความแอบหึงคุณด้วยนะ แอบส่งจิตนะ ถึงคุณด้วยนะคะ แต่เขาจะเป็นคนที่มีมุม dark ก็คือเป็นคนใจร้อน เป็นคนรักอิสระ เป็นคนมีปมค่ะ ในชีวิต เป็นคนมีปม มาก่อนค่ะอ่าแล้วก็อาจจะเป็นคนชอบดื่มไหม หรือเป็นคนขี้เหงาไหมนะคะแล้วก็เป็นคนขี้สงสารนะคะสำหรับอ่าที่เรามาส่องชาววันจันทร์ในสถานะของ อ่าที่เราไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรกับเรานะคะ เขาคิดอะไรกับเราประมาณนี้ก็บอกได้เลยค่ะ ว่าเขาคิดกับคุณน่ารักมากค่ะ เขาเห็นว่าเป็นคุณเป็นคนน่ารักน่ารัก เป็นคนอบอุ่น เป็นคนมีความจริงใจอยู่ในนี้แล้วเขามองว่าคุณกับเขานั้นช่างเหมาะสมกันอย่างกิ่งทองใบหยกเลยอะค่ะนะเหมาะสมกันเหลือเกินประมาณนี้นะคะอืมแต่ถ้าเป็นนิสัยนะคะของชาว วันจันทร์นะที่เรามาส่องก็นะก็เป็นคนน่ารักนั่นแหละค่ะอืมก็เหมือนนิสัยเขาก็เป็นคนใจร้อนนั่นแหละ เป็นคนใจร้อนนะ อ่าถ้าเป็นข่าวโสดที่แอบมองแอบมองอยู่ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงมั่งเนี่ยรู้แต่ว่าเขาเกิดวันจันทร์คบกันยังไม่นานประมาณเนี้ย เขาเขาเป็นคนใจร้อนค่ะนะเป็นคนรักอิสระ เป็นคนขี้เหงา นะอืมเป็นคนขี้สงสาร เป็นคนมีเซนส์นะเป็นคนขี้หึงนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคน อ่านะคะเป็นคน friendly ขี้เล่นค่ะอืมรักเพื่อนรักพ้องนะ เป็นคนรักเพื่อนรักพ้องรักครอบครัวค่ะอ่าเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ เป็นคนน่ารักนะ เออ น่ารักแหละนะ อืม ประมาณนี้นะคะ อืม แต่ถ้าถามความจริงใจค่ะ จริงใจเบอร์นี้เลยแหละ เบอร์ ten of cup กับเบอร์ two of cup เลยค่ะ อืมเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารักอ่ะเป็นรู้สึกว่าอยากจะคุณเป็นอ่าครอบครัวเดียวกับเขาถ้าเป็นรักอ่าคนรักนะหนุ่มสาวที่เพิ่งจีบกันใหม่ๆนะคะถ้าอยากจะส่องจิตส่องใจเขาก็ energy ดีมากค่ะนะสำหรับวันจันทร์ energy บวกมากๆเลยค่ะ จะมีมุมแค่ว่าเขาเป็นคนใจร้อนเท่านั้นแหละค่ะนะเป็นคนใจร้อนรักอิสระหน่อยนึงมีปมนะมีปมมาอืมค่อนข้างจะเป็นคนขี้น้อยใจไหมอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะอืมแล้วก็ขี้สงสารด้วยมีเซนส์ด้วยก็ประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วเราก็จะมาดูคำแนะนำนะคะของ Oracle เรานะคะ ก็คือเหตุการณ์ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นโสดคนโสด อ่าที่แอบมองแอบหรือหรือคบกันอยู่ก็ดีนะคะเป็นแฟนกันอยู่แต่ยังไม่มีสถานะก็ดีนะคะ ก็บอกได้เลยค่ะว่าทุกอย่างมันต้องมี divine timing เข้าเป็นตัว ตัวอ่า ตัวแปรนะคะตอนนี้นะคะขอให้รักตัวเองรอค่ะนะฮิลตัวเองรอค่ะดูแลตัวเองรอค่ะนะคุณกับเขาถ้าถามว่าอ้าวเป็นอะไรการสถานะบอกได้เลยค่ะ soulmate ออกมาเลยค่ะนะ นะมีสิทธิ์ลุ้นเลยค่ะ soulmate เลยนะเออตัวนี้รอก่อนนะดูแลตัวเองรอไปก่อนค่ะอ่าสิ่งที่ผ่านมาในอดีตที่เคยเจออะไรมานะปัญหาไม่ว่าจะเป็นคุณกับเขาหรือ สิ่งแวดล้อมอย่างใดที่เกิดขึ้นก็ดี ให้ถือว่าเป็นบทเรียนที่จะสอนให้เราเติบโตให้เราเข้มแข็งขึ้นค่ะนะอ่าถ้าตอนนี้มันเหงามันเศร้าอะไรอยู่ก็ขอให้ไปนะดูแลตัวเองไปรับพลังธรรมชาติไปเที่ยว แม่น้ำลำคลองก่อนไหมประมาณนี้นะคะอืม แล้วก็เนี่ย soulmate มันออกมาคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแน่นอนค่ะ นะให้เชื่อในพลังแห่งปาฏิหาริย์เชื่อในพลังของ soulmate นะฮะถ้าเป็นคนโสดก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยอย่างนี้แหละเดี๋ยวเจอแน่ๆเดี๋ยวเจอเลยประมาณนี้นิสัยแบบเนี้ยก็คือใช่เลยใช่เลยบอกว่าใช่เลยไม่ใช่เจอเลยมันเจอแล้วเนาะอืมถึงเข้ามาส่องใช่เลยแหละคนนี้แหละคนนี้ใช่เลยบอกไปเลยค่ะนี่คนนี้แหละคือของขวัญที่พระเจ้าส่งมาให้ฉันนี่ <laughs> บอกไปเลยค่ะความอุดมสมบูรณ์อยู่แค่เอื้อมค่ะรอแค่ perfect timing นิดหนึ่งรอ divine timing นิดหนึ่งนะคะ success แน่นอนนะคนนี้แหละที่เราแอบปิ๊งเนี่ย success แน่นอนบอกไปเลยค่ะนะ เออส่วนคนรักที่รอรักเก่ากลับคืนมาก็บอกว่าเออใช่เลยแหละนะเนี่ยฉันทำตัวเป็นกิฟต์รอเขาเดี๋ยวเขาจะกลับมาเป็นกิฟต์ให้กับฉันมันสินเสมอกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ energy ออกมาสวยมากถ้ามาเจอกันเนี่ยคนโสดก็บอกเลยเนี่ย success แต่งแน่แต่งแน่เอ้ยสิบสี่อีกครั้ง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ค่ะถ้ามีความรักนะมันก็จะกลับมาสิบสี่อีกครั้งแน่นอนค่ะเออยิ้มกระจุ่มกระชุยแหละเออกระจุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีอกหักก็อกหักแบบรุ่นสิบสี่อีกครั้งเหมือนกันเลยค่ะ อายุเจ็ดสิบก็ hurt เหมือนกันค่ะนะเออถ้าความรักมันหักอกขึ้นมาถ้ามีความสุขมันก็เบิกบานสิบสี่อีกครั้งเหมือนกันค่ะความรักคือยาชูกำลังแล้วก็ยาพิษในทีเดียวกันนะอืมถ้ารักมันเป็นพิษมันก็เป็นพิษเนี่ยแต่รักมันไม่เป็นพิษมันก็เป็นยาชูกำลังประมาณนี้นะคะอืมแต่ถ้าใครที่อยู่ในฐานะที่ยังไม่ชัดเจน รอความชัดเจนนะคะ รอความชัดเจนเขาชัดเจนในใจแล้วล่ะ ถ้าเราส่องเขาตอนเนี้ย คนวันจันทร์ที่คุณมาส่องอ่ะ เขาชัดใจแล้วเขาชัดเจนแล้วนะ ถ้าเป็นรักเก่าที่เคยจบกันไป ตอนนี้เขาบางคนอาจอยู่ในสถานการณ์ที่เขากำลังตรึกตรองคิดอยู่ไหมนะ หรือบางคนก็อาจจะชัดเจนแล้ว รอแค่อ่า divine timing นิดนึงไหมอ่า ประมาณนี้นะคะ ช่วงที่รอก็ขอให้ดูแลตัวเองไปก่อนนะ no need to worry ค่ะ success แน่นอนบอกตัวเองไว้ คุณจะได้ gift ค่ะ คือเขานี่แหละ จะกลับมาเป็น gift ของคุณ แล้วคุณจะทำตัวรอเขาเป็น gift ให้กับเขา นั่นแน่ฮิวตัวเองรอค่ะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะ ชาวโสดที่มาส่องชาววันจันทร์ก็ดีเนี่ย เอ้ยแอบปิ้ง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 อยู่เอ้ยเนี่ยเนี่ย คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน soulmate ค่ะ เออ นะ ให้เชื่อในพลังแห่งปาฏิหาริย์นะ เจ้าค่ะ อืม นี่แหละ กระชุ่มกระชวยได้เลยค่ะ นะ คนที่เขามาส่องชาววันจันทร์น่ะ กระชุ่มกระชวยได้เลย เอ้ย เนี่ย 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 รอนิดหน่อยเท่านั้นเอง รอนิดนึงค่ะ รอถึงเวลาพัก หยุดคิด หยุดพักก็ต้องรอก่อนค่ะ นะ หยุดนิดนึง เบรกนิดนึง แล้ว gift จะมาหา ความอุดมสมบูรณ์จะมาหาแน่นอนค่ะ success แน่นอนค่ะ นะ รักตัวเองรอก่อน นี่ รักตัวเองรอก่อน ดูแลร่างกายตัวเอง รอ perfect timing ค่ะ no need to worry โอเค เออ นะเจ้าค่ะสำหรับนะอ่า เอฟ ซี ของเราที่มาส่องชาววันจันทร์ก็ energy สวยค่ะ เพราะว่าเขาน่ารักอ่ะเขามองคุณน่ารักด้วยเนี่ยเขามองคุณเนี้ยศีลเสมอกันนี่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยเจอกันหนึ่งหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าเจอกันนี่คู่พระคู่นางอ่ะประมาณเนี้ยนะหนึ่งอ่ะเนี่ย king ดาบ queen ดาบ king ดาบ queen ดาบนะ queen ถ้วย king ถ้วยเนี่ยโอ้ยมันคู่ควรกันขนาดไหนนี่มันรักกันนี่สองถ้วยเนี่ยสิบถ้วยอย่างเงี้ยมันเต็มไปด้วยความรักเลยนะเนี่ยเนี่ยหกถ้วยด้วยเนี่ยแล้วก็เจ็ดเหรียญเนี่ยเอ้ยมันเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่คุณไล่วนไปหาเขาเขาไล่มนต์มาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นรักที่แอบจ้องแอบมองอยู่หรือคนรักกันนี่แหละ แต่ยังไม่แน่ใจความคิดของเขาเนี่ย บอกได้เลยค่ะ yes ไฟเขียวไปเลยค่ะ นะ รับพลังงานบวกๆไปเลยค่ะนะสำหรับคนที่เข้ามาส่องชาววันจันทร์น่ารักคุณเขาอาจจะเป็นคนรักเพื่อนหน่อยนะ อาจจะเป็นคนคนรักอิสระหน่อยนึง มีมุมเหงาๆหน่อยนึง แต่เป็นคนขี้สงสารนะ แต่เขาเต็มไปด้วยมนต์ขลัง นี่เขาเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดหัวใจคุณแน่นอนประมาณนี้ หรือคุณเองนั่นแหละที่ดึงดูดเขาแบบโอ้เนี่ยบอกตัวเองไปเลยค่ะ นะ energy สวยค่ะสำหรับชาววันจันทร์สวยมากเพราะไพ่มันเป็น energy บวกหมดเลยนะมันมีแต่เหตุการณ์ของรักเก่าหน่อยนึงนะที่มันยับลงไปนะคะ แต่ยับอย่างไรนะคะเขาก็อยากจะกลับมานะเมื่อนั่นเขาจะกลับมาเนี่ยเขาอยากจะกลับมาขอโทษ ถ้าเป็นรักเก่านะเขาจะกลับมาขอโทษแหละ อืมอยากจะกลับมาก็คิดถึงวันคืนเก่าๆเนี่ย ไม่มีใครที่คู่ควรกับคุณกับเขาเท่าคุณอีกแล้วค่ะ เขาจะได้ตื่นรู้ตระหนักรู้ค่ะ เนี่ยเนี่ยนั่งปวดหัวอยู่เนี่ย กูไม่น่าเลย จะหาใครดีแบบนี้อีกนะ บนโลกใบเนี้ยเนี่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 ยเพราะความ คิดน้อยไปหน่อยเนี่ยรักอิสระไปหน่อยกับเหตุการณ์ที่มันขึ้นหรือน้อยเนื้อต่ำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรก็ไม่รู้แหละ ทำให้เขาด่วนคิดไปแบบนั้นนะคะแล้วพอผ่านไปเนี่ยเนี่ยกลับมาเนี่ยรู้แหละมนต์เสน่ห์ที่มันดึงดูดคุณ ในใจเขาเนี่ยเนี่ยเขาจะให้เขากลับมาหาคุณเนี่ยเอ้ยแต่ถ้าเป็นหนุ่มสาวก็ไม่ต้องกลัวค่ะเขามีความจริงใจให้คุณเกินล้านเลยเนี่ยหนึ่งถ้วยสองถ้วยสิบถ้วยจะเอาที่ไหนอีกเนี่ยแล้วถ้วยถ้วยคู่กันแล้วไม้ไม้คู่กันอย่างเงี้ยนะ เอ่อควีนไม้ควีนไม้เนี่ยโอ้ยมันสินเสมอกันมันคู่ควรกันนะรับไปเลยค่ะนะว่า คนที่ เอฟ ซี เรามาส่องอะค่ะชาววันจันทร์ที่เรามาส่องนี่ Energy บวกขาดเลยค่ะนี่ soulmate ออกมาด้วยนี่ Engagement แต่งนะคะแต่งก่อนนะคะมั่นหมายแต่งกันก่อนนะค่อย featuring นะ จริงบอกนะจริงบอกไว้ก่อนนะมันเป็นกฎของธรรมชาติถ้าอยากมีความสุขไปชั่วกับชั่วกันชั่วนิดนิรันดร์นะอย่าใจร้อน ใจเร็วด่วนได้ชิงสุกก่อนหามนะเจ้าค่ะเอ้ย ถ้าชิงไปแล้วก็ต้องผ่านกระบวนการของการแยกใหม่นะเจ้าค่ะถึงจะกลับมาอ่านั่นได้มันถึงจะเป็นไปตามกลไกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชีวิตมึงถึงจะ happy ไปชั่วนิดนิรันดร์นะเจ้าค่ะเออ อ่ะก็ขอส่งพลังงานบวกๆนะอ่าสำหรับ ชาววันจันทร์นะที่เรามาส่องเขาเขา energy น่ารักค่ะนะชาววันจันทร์ที่เรามาส่องเขานะ เป็นคนที่เรามาส่องนะเจ้าข้าวันจันทร์เนี่ยไม่ใช่เรานะเป็น energy ของคนที่เรามาส่องเนี่ยเขา energy น่ารักมากถ้าเขาเป็นคนรักเก่าของเราก็รอได้ค่ะรอวันชื่นคืนสุขได้เลยค่ะเนี่ยรอทำตัวเองเป็นกิฟต์รอแล้วคุณจะได้กิฟต์นะฮะเออโอเคนะเจ้าค่ะก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณสำหรับหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะคะหนึ่งการแชร์รวมถึงคอมเมนต์น่ารักน่ารักของ เอฟ ซี แสนดีของเราทุกคนนะเจ้าค่ะขอบคุณจากก้นบึ้งหัวใจจริงๆเจ้าค่ะขอบคุณนะเจ้าค่ะสวัสดีเจ้าค่ะ